โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแม่
ตอนนี้จะจบการสอนแล้วครับ แต่หางหงใส่ไส้ในได้ไหมครับบีม ได้ไหม
ได้
โอเค หางหงใส่ไส้ในเพราะว่าโล่งเกินไปไหมจะดูไม่สมดุลไปกันใหญ่แล้ว ยังลบหน่อยครับ อันนี้คร่าวๆมีมีมีตรงนี้เขาเรียกอะไรตรงนี้เขาเรียกอะไร ถอถุง ถอถุงเขาเรียกอะไรเนี่ยตัวเนี้ยคำสั่ง
ถุง
เถาใช่ไหมลืมยัง
วันเถาวัน
เออแต่บีมใส่กระหนกเข้าไปซ้ำเข้าไปอีกนะอ่ะใส่กระหนกเข้าไปตรงนี้ซ้ำอีกอ่ะ ให้เป็นความละเอียดของหางหง อ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
อ่ะ อ่ะจบงานสุดท้ายอ่ะ จบงานสุดท้ายโอเคหางหงส์ <laughs> ตัวมันเริ่มเพิ่มเลยดูเด็กปหนึ่งวะ โอเคครับ แข้งสิงรู้สึกว่าเขาจะได้อารมณ์
เพราะว่าแต่ไม่มีม้วนม้วนเหรอ
ไม่มีครับอันหลังจะไม่มีครับ
เพราะว่ามันมัน
อืมใส่อันนี้ด้วยนะ
เพราะว่ามันไม่มีอะไร
เออ นี่ครับใส่ใส่ตัวนี้ด้วยนะนี่นี่ใส่แข้งสิงฝั่งนี้ด้วยนะ เออ
เพราะว่ามันไม่มีอะไร
อย่าลืมบทที่หนึ่งใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเนี่ยใจไม่เย็นด้วย หัวหายเลยเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีปลายแหลมเลยฮะตัวเนี้ย
เอา
ไม่ไม่ใช่ครับเหมือนจะหมดสมาธิแล้วครับ โอเค เอาบีมเนี่ยใส่ใส่ไส้ในเข้าไปนี่นี่ไส้ช่องนี้เออ นี่นะใส่ไส้ในเนี่ยตัวเหงาใส่เข้าไปให้หมดจบแล้วจบแล้ววิ่งหนีกลับบ้านได้เลย
เอ๊ะผมเป็นไรจง
ไม่ใช่ใส่หางไหลแข้งสิงรู้สึกจะหมดพลังจริงๆเนี่ยเออเออมันเป็นตัวเหงา
อ๋อใส่หางไหลแค่สิง
เออ
จบการสอน
อืมหนึ่งชั่วโมงพอดีตอนนี้บ่ายสองสิบนาทีครูมาช้าไปสิบนาทีก็เหมือนชั่วโมงหนึ่งพอดี <laughs> เก่งมาก เลย โอเคหนึ่งชั่วโมงพอดี ใส่ใส่แถมให้ครูหน่อยได้ไหมเนี่ยเนี่ยมันมีกระหนกอยู่ตรงเนี้ยแถมเนี่ยทำทำวันนี้ให้ใส่ก่อนทำนี้ใส่ก่อนแล้วก็แถมตรงนี้ให้ครูนะมันได้ยิบเข้าไปอีก เออของได้ยิบเข้าอีก เดี๋ยวครูช่วยปรับเส้นไหนอ่อน อ่า เออ ตรงไหนอ่อนก็เพิ่มแม่งเนี่ยโอ้โหดูแข้งสิง โคตรได้อารมณ์โคตรสวยโคตรมีความอิ่มตัวด้วย <laughs> โอเคครับอ่าใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ เออใส่กันหน่อยให้ครูหน่อย ชอบไหมวันนี้ชอบไหมครับ
ชอบมาก
หงตัวเริ่มเพิ่มเลย
ๆว่าแต่ก็เหนื่อย
เออโอ้
ดูดิว่ามันใหญ่แค่ไหนอะยาย ไม่เหนื่อยนะ
นี่นี่เริ่มหมดพลังแล้วนี่นี่หางไหลเนี่ยเบี้ยวไปเลยเลย
เฉยๆไม่เห็น
นะครับ
เห็นเหนื่อยเลย ให้นั่งวาดเฉยๆเนี่ย
ยายลองวาดมั่งไหมล่ะ
เอานี่ครูดูแล้ว ป้าบีมถ้าเกิดเสร็จแล้วตรงนี้รู้สึกว่ามันโล่งๆไปไหมเอาเพิ่มนี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มกระหนกเข้าไปตรงนี้อีกชั้นหนึ่งจะได้สมดุลกันอ่ะเพิ่มชั้นนี้เข้าไป เออจะได้ขาหน่อย เนี่ยเส้นมันอ่อนนี่แล้วก็เพิ่มมันเข้มได้ไหม เออมันจะทำให้งานเด่นขึ้นอีกอ่ะเพิ่มชั้นนี้ไปชั้นสุดท้ายเสร็จกลับบ้านวิ่งหนีกลับบ้านเลย เออสวยมากโอ้โหเดี๋ยวหางไหล
ขี่จักรยาน
เออแถวนั้นอ่ะสุดท้ายอ่ะจบวิ่งหนีกลับบ้าน
ใคร เขาวิ่งหนี
อ่ะสุด
เขาวิ่งหนีกลับบ้าน
ครับ ครับ
เขาวิ่งหนีกลับบ้านขี่จักรยาน โอเค
โอเคอ่ะ ใครหัวหน้าห้อง เอ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน การทำการทำปีกหงส์อ่ะเส้นแรกต้องไหมเส้นที่หนึ่งต้องทำไม เนี่ยเส้นเส้นที่หนึ่งต้องทำไม
ต้องใหญ่
เออยาวใช่ไหม
ใช่
เส้นที่สองต้องทำไม
เส้นสองก็ลอง
เออเส้นที่สามเล็ก
ก็ลองจากอันสอง
แล้วเราก็มาแบ่งสามแถวใช่ไหม
ใช่
แบ่งสามแถวทั้ง อันใหญ่อันเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบีมดูอันเนี้ยไอไอปีกแรกมันอันใหญ่บีม อันอันไอปีกแรกมันอันใหญ่คืออันที่หนึ่งอันที่สองมันเล็กใช่ไหมแต่อย่าลืม ใส่สามเหลี่ยมไปด้วยเพื่อใส่อะไรกะ กระหนกใช่ไหม
จะ
ใช่ไหมเออมาดูนี้แบบแบบฝึกอันนี้ก็มาดูแบบนี้ด้วยโอเคไหมเออใส่ แล้วปีกอะปีกอะ ปีกอะบีม ปีกทำทำทำขนแรกแล้วไงขนขนที่สองต่อไปทำไงฮะ ใส่แข้งสิงทำไม
ใส่เครื่องสีก่อนแล้วก็ แล้วก็ลากเส้นตรง
เออ เออใส่แข้งสิงตามเส้นที่เราแบ่งช่องนี้ไว้ใช่ไหมบีมเนี่ยบีม
อืมหือ
เนี่ยเนี่ยบีมบีมเอาไหม ใส่ขนแล้วก็ใส่แข้งสิงใช่ไหม เออลากไปลากไปใช่ไหม เอาใครหัวหน้าห้อง
บีบ
อ้าวบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูสวัสดี
ต้องขอบคุณไหมอ้าวสวัสดีเรียนกันต่อเลย
เอ้ย
<laughs> ขอบคุณครับคุณครู โอเคครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูถ่ายรูปหน่อยป้าบีม
ไหน ไหนจะเอาอะไร จะเอาอะไร จะเอาอะไรให้ครู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เน้นกันอีกพรุ่งนี้เน้นเรื่องเดิมอีกหน่อยหนึ่ง
จะเอาอะไรให้ครูดู
ตอนนี้ทำปีกแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ต่อตัวใหม่ลูก
ทำปีกอะ โอเคสอนทำขน <laughs> บีมดูนี่นะจำได้ไหมถ้าเกิดทำขนไม่ได้ดูนี้โอเคไหม จะทำเส้นบางๆหมุนทิ้ง การทำขนไว้เขา ขนนก
แต่ขนก็ก็เล็กก็ใหญ่ได้ใช่ไหม
เออพอพอครับตรงนี้พยายามอย่าอ่ะ ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาเดี๋ยวครูโทษทีตรงนี้มันยากหน่อยเดี๋ยวครูลากให้หน่อยบีมใส่ตรงนี้เลยบีมใส่ตรงนี้เลยไล่ไล่ไล่เป็นข้อๆให้เสร็จใส่เลยแล้วอย่าไม่เสร็จ อ่าครูลากโค้งไปหน่อยมันต้องประมาณนี้ อ่าครูขอโทษเออ อ่าเร็วโอ้ยระวังตาระวังตา อ่าไล่ไล่ไล่เลยไล่เลยบีม
หรือเราที่เหลือคุณผู้จัดการเองเหรอ
เปล่าตรงไหนไม่ดีครูจะแก้ให้เป็นตัวอย่างไว้ดู อืม
เฮ้ยแต่ตรงนี้อ้วนไปหน่อยนะ
ครับอ่า อยู่ตรงข้อยากๆครูแก้ให้กัน เนี่ยตรงตรงเนี้ยเลยมาอย่างนี้เลยนะ เลยมาอย่างนี้เลยนะทับไปเลยเส้น เห็นไหม
เขาจะเรียกมัน
ทำกระหนก
มันว่าไม่สวยใช่ไหม
<laughs> ทำปีก ครับ อ่ะ นี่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 
และก็ตุยหลุม
นี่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 การเริ่มเนี่ยมันต้องเริ่มอย่างนี้ เหมือนเหมือนครึ่งหนึ่งเอาปลายแหลมงอนขึ้นเลยโอเคไหม
โอเค
เออ
ตรงนี้มันก็ได้
อันนี้มาก็งอนงอนขึ้นเลยอ่าครูเริ่มให้นี้ อย่าได้ทำอีกหลายครั้งจนฝังชิปเข้าหัว <laughs> โอเคงอนขึ้นอย่างนี้นะปลายแหลมงอนขึ้นอย่างนี้ไม่งั้นมันบินไม่ขึ้นนะ หงบินไม่ขึ้นนะบีมอ่ะใส่ปีกแล้ว ครับคุณแม่ครับ
โอ้ โหมีปีกแล้ว ยังไม่ตื่นเหรอ
เอาเนี่ยมันเหมือนกับ มันเหมือนกับแข้งสิงเอาปลายแหลม
ตื่นนอน
งอนงอนขึ้นงอนขึ้นโอเคไหมไงงอนงอนขึ้นหาใบแรกโอเคไหมงอนเข้าหาใบแรกโอเคไหม เอองอนงอนไปงอนไปไม่สวยช่างมันเอางอนไว้ก่อนงอนก็หาใบแรกก่อนเออเอาใส่ไป
ถ้าไม่สวยช่างมัน
ครับผม หัดทำก่อนหัดทำก่อน
ถ้าไม่สวย ถ้าไม่สวยช่างมันขออย่างเดียว
ครับ
แค่ทำได้
ครับ อาบีมต่อเลยอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยมันต้องงอนประมาณนี้โอเคไหม เอออ่ะงอนประมาณนี้อ่ะงอนประมาณนี้ แล้วบีมต้องหัดนะ ทำปีกเอออ่ะครูช่วยก่อนนี่เห็นไหมมันมันงอนเข้าหาใบแรกเลยใช่ไหมเนี่ยใบแหลมใช่ไหมมันเหมือนกับหางไหลแข้งสิงงอนมันพุ่งเข้าหาหางไหลใช่ไหม
ได้
อ่า แต่อันเนี้ยตกได้อันเนี้ยตกได้เนี่ยไอไอข้อสองก็ตกได้แต่ไอข้อแรกไอข้อแรกใหญ่ๆอ่ะมันต้องพุ่งโอเคไหม อ่ะจัดการเนี่ยเส้นเนี้ยจัดการเลย อ่ะ เออ เห็นไหมดูดูเหมือนมันจะบินขึ้นไหมพอพุ่งเข้าหาปลายแรกใช่ไหมบีม
ใช่ พี่ว่าแต่ทำแบบนี้ก่อนเลย
เออ เออแล้วหัดด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าเพิ่งลากก็ได้ทำเป็นเหมือนแข้งสิงพุ่งพุ่งก็หาตัวนี้โอเคไหมเออเออบีม พอได้ใบแรกปุ๊บทำเป็นแข้งสิงเลยโอเคไหม ทำเป็นแข้งสิง แถวยาเนี่ยบีมดูเนี่ยเนี่ยบีม พอได้อันนี้อันแรกปุ๊บก็ทำแข้งสิงแข้งสิงแข้งสิงแล้วเราค่อยมาใส่เส้นตรงโอเคไหม ไปแหลม
เอ้ยตะกี้เสีย
เออไปแหลมมันจะได้พุ่งก็หา เข้าหากันโอเคไหมเข้าหาพุ่งเลยเนี่ยพุ่งก็หากันเออ
ทำไมมันครูตั้งนาฬิกาปลุกสองอันเลยอ่ะ
เออ เยี่ยมดีไหมเอามานี่บีมขออีกทีนึง
ทำไมครูตั้งนาฬิกาปลุกสองอันเลยอ่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่บีม บีมดู บีมพอได้อย่างนี้พอได้ขนอันแรกทำไงต่อแข้งสิงดิต่อแข้งสิงให้ครูดิ เนี่ยครูทำขนแรกเอาเราเดี๋ยวมาทำแบบฝึกอันนี้ บีมเนี่ยทำขนนกพอพอได้ใบแรกแล้วทำไงแข้งสิงใช่ไหมอ่ะใส่แข้งสิงให้ครู ใส่แข้งสิงพุ่งก็หา เออ เออยาวเออดีไหม แล้วคราวนี้เราก็มาใส่เส้นตรงใช่ไหมอ่ะใส่ เอออย่างนั้นแหละ เออเอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ฮะ มันเหมือนเป็นปีกนกไหมบีมบีมใส่ใส่ใส่ไปครบแถวเร็วใส่ไปครบเนี่ยพวกเนี้ยใส่ไปให้ครบ เออ แล้วแล้วบีมใส่ใส่แข้งสิงนี้อีกหน่อย เดี๋ยวทำหางกันจบละอันนี้ฝึกก่อนนี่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 แข้งสิงไปเนี่ยเหลือข้อนี้ข้อนี้ใช่ไหมอ่ะใส่ใส่แข้งสิงยาว
ใส่
อ่ะใส่แข้งสิงเออ อ่า
ถ้าสิ่งไม่สวยก็ช่างมัน
อ่าอันนี้อ่าแข้งสิงให้มันแค่อ่า เออเป็นไงเป็นขนนกไหมง่ายไหม
ง่าย
มีครับด้วยมีครับด้วยดีไหมครับ ง่ายครับดีไหม
ง่ายครับ
คราวนี้ใส่แข้งสิงนะอ่านี้แข้งแข้งสิงด้วยแถวเนี้ยเออนี่นี่แข้งสิงพอได้ใบแรก อย่าคุยถามอย่าคุยถามอีกทีเราอย่าไปทำอันนี้ให้เสร็จ ใส่อะไรเนี่ยใส่อะไร
ใส่ แท่งสิง
อ่าใส่ อ่า ง่ายไหมคนทำทำปีกนกง่ายไหม
ง่ายครับ
ครับเยี่ยมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันอีกอ่ะทำอันนี้ให้เสร็จแล้วเร็วทำนี้เสร็จเร็วเร็วทำนี้เสร็จแล้ว
ใกล้แล้ว
อ่า ไม่ได้ใส่เส้นกลางเลยไม่ได้ใส่เส้นกลางเลย
จะทำทีเดียวเลยครับ
ครับ เริ่มเริ่มเริ่มฟังคลิปทำปีก หงส์แล้ว <laughs> นี่แบบฝึกเมื่อกี้ ง่ายๆแบบง่ายๆจะเสร็จแล้วจะใส่หางก็จบการสอนแล้วครับ
พอเสร็จแล้วก็ให้การบ้าน
ให้การบ้านวาดอีกตัวได้ไหมครับไม่ต้องวาดตัวใหญ่ก็ได้โอเคไหม วาดตัวเล็กๆหัดหัดหัดฝึกวาดปีกนกหรือวาดปีกอย่างเดียวก็ได้โอเคไหม ฝึกอันนี้กระดกสามตัวนี่นี่ฝึกตัวนี้บีมดู ฝึกตัวนี้กับทำปีกโอเคไหม เออฝึกนี้ทำปีกแต่อยากวาดเป็นตัวก็วาดเป็นตัวเลยอันนี้อันนี้ ใส่ไปแหลม ได้เออใส่ไปแหลมลงได้นี่ใส่ไปแหลมลงเลยอ่ะใส่ไปแหลมลงเลยทีละข้อ แล้วเราค่อยมาใส่เส้นกันเออ ได้ปีกหงแล้วแบบง่ายๆอ่ะ อันนี้ผมใส่ต้องมีกระหนกนี้ เดี๋ยวเขาใส่กระหนก ทำโค้งให้เขาให้เขาใส่กระหนกเอง อืม เดี๋ยวมาดูปีกของเนี่ยเยี่ยม เข้าใจได้เร็วเดี๋ยว โอเค บีมบีมบีมอันเนี้ย ไม่ไม่เอา ตรงเนี้ยต้องมีเส้นหนึ่ง มีเส้นห่างเส้นหนึ่ง
ฮะไม่รู้
เออครูขอโทษเออมีเส้นห่างเส้นหนึ่งโอเคไหม ถ้าเกิดติดอะมันจะไม่สวยโอเคไหมอ่ะใส่ติดติดติดอ่ะดึงไปดึงไปเร็วดึงไปที่ติด พยายามอย่าให้ห่างกันมากเดี๋ยว นกบินไม่ขึ้นนะปีกรั่วใช่ไหม
ก็
โอเคอ่ะจัดการ โคตร เดี๋ยวโคตรสวยก็สวยระดับเด็กปหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาวาดมากๆคงคมอ่ะเนี้ยเยอะเลย ทำได้ เนี่ยครับผมจุดอ่านกัน
โกปีชั่ว
นี่นะทำทำปีกเสร็จมาทำกระหนกตรงนี้นะบีมโอเคไหม เดี๋ยวสุดท้ายจะเป็นหางแล้ว
พอทำหาเสร็จก็จบ
จบแล้วก็ทำกันบ้านกระหนกกับปีกนกหัดวาดเล็กๆจะได้ไม่เหนื่อยโอเคไหมครับ เออเก่งมาก
หรือจะวาดทั้งตัวเลยก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ แล้วแต่บีมเลย เขายึดอัดกันนะครับ
อืมจะวาดทั้งตัว
โอเคครับเก่งมากติดคุณยายไปด้วยครับไอบีม ตอนนี้ไปขาหงแล้วครับ
พรุ่งนี้ครูมาตอนไหนอ่ะ
มีห้าโมง
ครับ
ห้าโมงจะวาดทันหรือเปล่า
ครับ
ก็ไม่รู้ หง หงยักษ์
พรุ่งนี้เช้าไหนสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยครับคุณยายครับ
มีห้าโมงเช้าไงลูก
น่าจะนานหน่อยนะ
ก่อนเที่ยง
ครับ พรุ่งนี้จะสอนเช้าสอนตาบีมเช้าไม่มีใครนัดเรียนมีบีมคนเดียว อ่าทำทำทำแล้วเราเราจะใส่กระหนกตรงนี้แล้วจะไปหางแล้ว
วันนี้ไม่มีใครพรุ่งนี้ไม่มีใคร
อ๋อเพื่อนเรียนเต็มแล้ววันนี้โอ้
พรุ่งนี้ไม่มีใครนัดเรียนสักคนเลยเหรอ
ครับมีบีมไงมีบีมไง
พรุ่งนี้มีบีมดีแล้วไม่มีใครครูก็ไม่เหนื่อยมาก
ครับ
ครูจะได้สอนบีมไม่เหนื่อย
สอนบีมเต็มที่เลยครับ
โอเคคนคนที่เหนื่อยแทนก็จะเป็นบี เด็กเต็มที่บินเอาไม่ไหวแน่ โอ้แต่กล้าได้
ตาบีมใส่เส้นเนี่ยเส้นนี้ให้เข้ม ไม่ได้อยู่ตัวกับขาแยกกัน เยี่ยม เส้นนี้ด้วยเส้นนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเส้นนี้ด้วย เกล็ดตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่เนี่ยหายไปเนี่ยเกล็ดเนี่ยเออ อ้าวนี่ใส่ใส่กระหนกตรงนี้สุดท้ายเสร็จเลยเนี่ยใส่กระหนกตรงนี้
ฉันต้องลุกนี้เสร็จเลย
นี่นี่เป็นนี่เหมือนตัวเหงาไหมเนี่ยเออปลายแหลมเนี่ยไว้ใส่กระหนกเออ ใส่ไป
หนึ่งสองตัวแต่ตัวเดียวยี
เห็นไหม ขาเขาก็มีกระหนกพวกกระหนกอยู่ที่แข้ง เนี่ยพวกสัตว์หิมพานต์จะมีกระหนกอยู่ที่แข้งเออเหมือนเหมือนที่เขาเรียกว่าแข้งสิงใช่ไหม
ใช่
ยิ่งว่าดูแข้งสิงเนี่ย เหมือนยิ่งคมขึ้นเลยนะ <laughs> ชมคมปุ๊บอ๋อผมกลับกลับกลับมาแก้ความคมเลย ยิ่งวาดเหมือนยิ่งคมขึ้นเลยดูนะ เด็กปหนึ่งไง <laughs> เยี่ยมอ่ะทำให้เสร็จจะไปปีกแล้ว เอาเขาเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูปีกกันนะโอ้ดูกันหน่อย
มห้าสอน
อือหือ
สอนปั้นใช่ไหม
ครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำเก่งแล้วเนี่ยครูสอนปั้นเลย
ถ้าจะทำว่าลูกเก่งแล้วก็จะก็จะสอนปั้น
ดู มีความอิ่มตัวแล้วดูมีความผิว ครับโอ้ปลื้มเหลือเกินเด็กไทย นี่ลงไปตัวจะ ตัวแล้วครับจะไปขาแล้วผมทำให้ไฟตามช่อง บีมชอบอย่างนี้มากกว่าฝันเดือพานแล้วก็ใส่กระหนกตามช่อง ดูเขาผ่อนคลายเดี๋ยวเรื่องนี้ <laughs> คุณยายครับ โอเค ไปเร็วมาก เสร็จหัวหงแล้วครับ แต่เขายังเด็กอยู่ครับ กล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรง เดี๋ยวฝึกไปมากๆกระหนกจะคม รู้วิธีประกอบแล้ว
โอ้กระดาษกระดาษเท่านี้เหรอคะคุณครูใช่ไหม
บีมบีมบีม ครับครับผมกระดาษทางนี้ครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เด็กเขาชอบลายไทยแล้ว <laughs> ขอมาเร็วใส่ ใส่ท้องเลย ท้องท้องสอนไง โอเค นี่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 อีกข้อหนึ่งตรงนี้ อีกข้อหนึ่งตรงนี้เจ๊เนี่ยอีกข้อหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าใส่ข้อหนึ่ง ลวนแล้ว นี่นี่นี่ครับ นี่ครับ ใส่ข้อตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะได้เท่ากันใช่ไหม ใช่ไหมบีม โอเค ใส่กระหนกเลย ดู ดูบทที่หนึ่งใส่กระหนกยังไง อ่าครูครูช่วยหน่อยหนึ่งอ่ะใส่เพชรตรงนี้ อ่า อ่า อันนี้อันนี้ก็คร่าวๆรู้แล้วใช่ไหมเหมือนฟอร์มตัวเหงาใช่ไหมอ่า ครูกลัวเราลวน เมื่อกี้ท้องยังลวนเลย อ่า รู้วิธีใส่กระหนกใส่เลยใจก้านเด็กๆอ้าวตาบีม ตาบีมใส่เลย ครับ
ว่าแต่ต้องส่งวงกลมอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ครับผมไว้ใส่เพชรใส่พลอย
อ๋อ
ถ้าเกิดงานปั้นเราจะเรียกว่าช่องใส่เพชรใส่พลอยครับ ช่องเลื่อม ตรงนี้นูนตรงนี้นูนมันหน่อยไหมจะได้ดูเพชรอลังการหน่อยดีไหม เอออ่ะใส่กระหนกเลย ใส่กระหนกเลย จะเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ปีกกัน
โหอันนี้เข้ม
ครับ อ่าใส่เลยใส่เลย ใส่กระหนกอ่าดูบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งหรือบทที่สองก็ได้ ชอบชอบอันไหนชอบพญานาคหรือชอบสิงห์อันนี้สิงห์ใช่ไหมอันนี้พญานาคอ่ะ
เอา พายา
อ่าพญานาค โอเค <laughs> รู้วิธีประกอบเลย โอเคครับหมุนเลย
อือฮึ
ถ่ายบีมคุณแม่ยายติดไปด้วย <laughs> คุณแม่มานั่งเฝ้าเลยครับ
อืมโอเค
เยี่ยม ดู <laughs> รู้วิธีประกอบกันหนกแล้ว อันนี้แค่ปหนึ่งนะครับเนี่ย เยี่ยม
มันห่างหลายไม่แสน
ไม่ต้องใส่ไส้ในนะกลัวมันจะลบไป
กลุ่มตอนเช้าที่สอนมีชั้นไหน
อ๋อมีปหนึ่งเหมือนกันครับปหนึ่งเยอะเลยครับช่วงเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็มีมห้านะครับ เตรียมเข้ามหาลัยอีกคนหนึ่งครับ
โอ้สอนเด็กโตด้วย
ครับผม <laughs> เพี้ยนเพี้ยนนะสอนทุกอายุครับคุณแม่ครับ สัญญาว่าจะไม่เพี้ยนแบบคุณโน้ตเดี๋ยว
ว้าว
ไม่เป็นเรื่องของคุณน้องที่สุด
โอเคครับเพี้ยนเพี้ยนหรือยังบีมเพี้ยนหรือยัง
ยังก็จะใส่ที่เดียว
<laughs> โอเคอ่ารีบประกอบให้เสร็จ
เราต้องเปิดดูด้วยเหรอจำไม่ได้เหรอ
อ๋อยิบยิบมากครับคุณแม่ครับ <laughs> ต้องเปิดดู อืมโอ้ใส่ ร่องเลื่อมเข้าไปด้วย พยายามให้สมดุลกันนะบีม กระหนกข้างในนี้ด้วยนะอ่ะใส่กระหนกข้างนี้ เนี่ยไม่ลืม รู้แล้วใช่ไหม ดูหางไหลอ่ะ นี่ดูชัดหางไหลเขา เดี๋ยวมาดูกันงานเสร็จ <laughs> จะนานไปผมเมนจะเต็ม ตอนนี้เริ่ม กระหนก ที่หงแล้วเดี๋ยวมาดูหงบีมกันนะ ไม่ไม่ไม่จี้อะไร <laughs> ไม่งั้นกลัวเด็กๆเบื่อเอาลายไทยแล้วให้เขาใส่กระหนกไปทีละช่องดีกว่า โอเคทำถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววาดมากๆกระหนกเขาก็คงสวยครับคุณแม่ครับ
แต่เขาก็พอพอมีแบบใจเขาชอบไง
เขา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 ประกอบเป็นแล้วครับคุณยายคุณแม่ครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยว
ใจเย็นๆนะ
อันนี้เรียน ครั้งที่สี่แล้วใช่ไหมคุณยายครับ
ค่ะที่สี่
ครั้งที่สี่แล้วผมประกอบได้แล้วกระหนก ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอเคก็มีแค่หางไหลกับแข้งสิงเท่านั้นใช่ไหมตัวเหงาใช่ไหมครับ ไม่ต้องใส่ไส้ในนะอ่าใส่เข้าไปเหลือตัวไหน ก็จะมาดูงานบีมกันนะ หง อันนี้ผมจะสอนเขาวาดปีกหงด้วยปีกหงลายไทยเป็นไง อันนี้เขาส่งกันบ้านนะ
เอามาวานก็
เขาประกอบได้แล้วแต่ว่าความไม่แข็งแรงเขา
จะทำ ทำพญานาคไว้อยู่
ไม่ต้องใส่ไส้ในโอเคไหมครับ มา มาอย่าเริ่มกันเลยโอเคครับนี้ส่งกันบ้าน นี้มาสอนที่สระแก้วลพบุรีแล้วครับ ตรงโรงหนังทหารบกครับ มาช้าสิบนาทีรีบขี่มา มามามา
เรียบร้อยเลย
โอเคครับมาเรียนกันดีกว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กันบ้านแล้ว <laughs> กันบ้านเขาอันนี้เมื่อวานที่ฝึกกัน อันนี้เขาวาดเองหมดเลยครับ โอเคครับวันนี้จะวาดทศกัณฐ์กันบีมอยากวาดยักษ์โอเคครับ
ยักษ์ตัวชุกกัน
มาเริ่มเลย
เพราะว่ายักษ์เสร็จยังไม่กลับบ้าน
มาสอนแล้วครับ โอเคครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแม่